สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 15-31 สิงหาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมกันก่อนจะมีดาวอาทิตย์นะครับอังคารแล้วก็ศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีโดยการที่จะมีดาวศุกร์นั้นโคจรเดินผิดปกตินะครับคือการพักองศาพักองศาคือการถอยหลังนะครับก็จากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎเป็นตำแหน่งราชาโชคเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังได้เลยนะก็รับแต่พลังงานด้านบวกแล้วกันนะครับอิทธิพลของชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยคือดาวราหูเลข8ได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่3ของลัคนาเขาเรียกว่าตำแหน่งเรือนสหัชชะสหัชชะเนี่ยหมายถึงการติดต่อการสื่อสารการเดินทางหรือญาติพี่น้องนั่นเองชาวกุมลัคนากุมเนี่ยนะครับได้ดาวราหูคือดาวประจำตัวเนี่ยเป็นฤทธิโยคกับในเรื่องของ ดาวประจำกับลัคนาของคุณเป็นตำแหน่งที่ราหูเนี่ยให้คุณนะครับเพราะว่าราหูเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่3เนี่ยเป็นตำแหน่งโยกหน้าที่ให้ลักษณะของการมีความโดดเด่นนะครับการแบบออกสังคมมีหน้ามีตามีในเรื่องของตัวเราเองนั้นจะมีในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนนิยมชมชอบอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีแบบแนวโน้มทิศทางของการติดต่อการสื่อสารกับหลายๆสิ่งนะมักจะมีความสำเร็จที่ดีนะครับพอแล้วร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวลาภะด้วยนะครับกลุ่มเข้าไปนะกับดาวประจำตัวของคุณแต่พฤหัสบดีกับราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวสองขั้วเนาะ เราอาจจะต้องพยายามปรับและผสมผสานกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆนิดนึงนะครับอยากจะบอกนิดนึงว่าชาวกุมลัคนากุมเนี่ยดูมีความโดดเด่นมีในเรื่องของออร่ามีในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเดินทางค่อนข้างบ่อยไม่อยู่กับที่ใช่ไหมครับแล้วก็มีไปไปมามาหาสู่กับ พี่น้องหรือเพื่อนพ้องหรือออกสังคมบ่อยมากๆเลยแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆแต่ชาวกุมอาจจะต้องพยายามปรับและก็ เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของ mindset ของตัวเราเองเพื่อให้เข้าและสอดคล้องกับในเรื่องของคนในสังคมนะครับแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนพ้องแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะเราจะต้องแบบมีการปรับและเปลี่ยนแปลงมันจะทำให้เราเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเปิดมุมมองปรับ mindset ปรับความคิดต่างๆแล้วมันจะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในหลายๆส่วนนะครับทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวเสาร์ที่มีการโคจรนะครับกุมกับลัคนากุมดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพวินาศกุมลัคนานะครับก็อยู่ในตำแหน่งเป็นตามจริงเป็นเกษตรบดีเก่าด้วยนะครับจริงๆก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้นานนะ2ปีครึ่งตอนนี้อยู่ประมาณครึ่งปีแล้วแหละนะครับอีก2ปีเลยนะถึงจะออกไปก็ทำให้ชาวกุมลัคนากุมอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจเล็กๆนะครับ แต่ช่วงเนี้ยอาจจะอึดอัดใจค่อนข้างเยอะนิดหน่อยแต่ว่ารอในช่วงประมาณ18สิงหาคมมันก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้นนะครับสัก 50% แต่ก็ยังเหลืออีก 50% เล็กน้อยที่อาจจะยังคง ร้อนอกร้อนใจให้ต้อง เปลี่ยนแปลงและจัดการแก้ไขปัญหานิดนึงแล้วกันนะครับแต่อยากจะบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยที่โคจรมากุมกับชาวกุมเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น องค์เกณฑ์ของนรราศีด้วยนะครับดาวเสาร์เนี่ยเวลาโคจรกุมลักเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์เนี่ยแปลว่าเราจะได้ความมั่นคงเราจะได้ในลักษณะของความก่อร่างสร้างตัวการมีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนได้รับ นะครับสิ่งที่ดีถึงแม้จะมาจากภพเรือนวินาศแปลว่าเราก็ต้องเงียบสันโดษหน่อยนะครับนะมันจะทำให้ตัวเรามีอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นการเงียบการนิ่งการสันโดษหรือว่าเราอาจจะไม่ค่อยอยู่กับที่เราอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยนิดนึงหรือเราอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะต้องแบบอึดอัดใจหน่อยเพื่อการก่อร่างสร้างตัวหรือความอดทนความพยายามแล้วเราจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งองค์เกณฑ์ดังนั้นชาวกุมไม่ต้องกลัวดาวเสาร์มากนะครับเราต้องปล่อยวางเราอย่าคิดเราอย่า ซีเรียสอย่าจริงจังเกินไปเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวความจริงจังเวลามาโคจรกุมรักกับชาวกุมเนี่ยเราจะรู้สึกอึดอัดเพราะเราจริงจังเกินไปจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นที่ mindset ของเราถ้าเราเปลี่ยนแปลงเราวางได้อ่ะมันก็จะทำให้เราไม่ทุกข์เนาะมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเป็นแบบอะไรที่ดีได้นะครับแล้วก็ถือว่ามีความมั่นคงความโดดเด่นได้ด้วยถ้า ได้รับตามกระแสกับดวงดาวที่เป็นองค์เกณฑ์นะครับคุณจะสามารถก่อร่างสร้างตัวได้ภายใน อีก2ปีเนี้ยนะครับใครที่ก่อร่างสร้างตัวได้แล้วก็ยินดีด้วยแต่ใครที่ยังก่อร่างสร้างตัวไม่ได้อดทนอีกหน่อยหนึ่งคุณจะมีความสำเร็จเข้ามาเยือนนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเพราะเราอาจจะเช่าบ้านคนอื่นเขาอยู่อะไรแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยภายใน2ปีเนี้ยชาวกุมจะสามารถสร้างหลักปักฐานได้สามารถจะมีความสำเร็จจะมี อะไรที่เป็นทรัพย์สินเป็นความมั่นคงของตัวเองได้ประสบความสำเร็จแต่มันก็แลกกับความเหนื่อยนิดนึงความอดทนความกดดันนิดนึงนะครับมันไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายแต่มันจะสำเร็จอันนี้คือสิ่งที่ดีที่ชาวกุมภ์ต้องปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลง mindset นิดนึงนะครับหรือบางคนอาจจะได้ย้ายไปอยู่ในถิ่นแดนไกลเพราะวินาศเนี่ยนะครับแปลว่า ถิ่นลึกลี้ลับหรือลึกลับหรือจังหวัดที่เราไม่เคยไปเราอาจจะได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศหรือย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดที่เราอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ แต่ย้ายไปแล้วมั่นคงแล้วก็ดีด้วยนะครับไปปักหลักอยู่ที่อื่นอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของคุณคือราศีมีนครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปตำแหน่งราชาโชคเลยนะครับและมาจากเรือนลาภะด้วยทำให้ชาวกุมลัคนากุมมีการเงินที่สะพัดมากๆนะครับการเงินที่ดีการเงินที่ต่อยอดที่พัฒนาเป็นตำแหน่งราชาโชคได้แล้วได้อีกนะครับแต่มีดาวราหูกุมอย่างที่บอกต้องมีการพลิกแพลงต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่เราถึงจะมีความสำเร็จกับในเรื่องของการเงินนะครับสามารถที่จะมีการเงินประสบความสำเร็จมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับใครที่ทำการลงทุนค้าขายก็จะมีลูกค้ามาติดต่อมาซื้อมาขายนะครับแบบเนี้ยมากขึ้นนะก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเนาะแต่เราต้องรู้จักแบ่ง target นะครับกับในเรื่องของลูกค้าใหม่บางทีเราอาจจะต้องไปทำแบบ Delivery ออนไลน์หรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นการตอบโจทย์ทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วการหาเงินของเรามันจะดีขึ้นมันจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรได้2ทางอะนะครับแทนที่เราจะแบบได้ทางเดียวเราก็ได้2ทางเลยแบบนั้นเป็นต้นเราต้องรู้จักปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของกลยุทธ์การคิดการตัดสินใจเพราะพฤหัสบดีกับราหูเนี่ยมันเป็นดาว2ขั้วเราจะทำแบบสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้เราต้องทำแบบผสมผสานนะครับในการหาเงินแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะก็โอเคถือว่าการเงินไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในเรือนปัตตนินะครับในช่วงประมาณ 15-18 สิงหาคมหลังจากนั้นเนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะครับจะย้ายไปที่ราศีภพเรือนมรณะและเป็นตำแหน่งมหาจักรช่วงแรกนะครับประมาณ 15-18 เนี่ยดาวการงานของคุณไปอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยดูเหมือนจะดีนะเพราะมันเป็นตำแหน่งที่เล็งกับลัคนาด้วยแต่ตามจริงแล้วอ่ะมันจะเป็นความอึดอัดความรู้สึกที่อาจจะดูแบบ เครียดวิตกกังวลนิดนึงเนาะในช่วงประมาณ ถึง18 3 วันอดทนเอาอีกนิดหนึ่งพอเวลาดาวอังคารเนี่ยโคจรไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะครับมหาจักรเนี่ยนะครับในตามโบราณบอกว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้บุกบั่นฟันฉงเฉงนะครับแล้วก็อะไรนะมีคงกรต่อนะครับอะไรมียศหน้ายำเกรงอะไรสักอย่างเนี่ยมันแปลว่าเราจะได้ยศได้ตำแหน่งนะครับแต่ดาวมหาจักรมันไปอยู่ในเรือนมรณะใช่ไหมครับมันแปลว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมรณะเนี่ยแปลว่าจบสิ้นและเริ่มต้นมันแปลว่าเราเนี่ยมีโอกาสจะได้ตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศในถิ่นแดนไกลเพราะมรณะแปลว่าแดนไกลหรือแปลว่าเปลี่ยนแปลงจากที่เดิมตายจากที่เดิมนะครับไปทำงานที่ใหม่อันนี้คือความหมายของมรณะนั่นเองนะครับและชาวกุมลัคนากุมเนี่ยบอกเลยว่า มหาจักรเนี่ยแปลว่าตำแหน่งชื่อเสียงแต่เราต้องใช้ความบุกบั่นนะอย่างที่เขาบอกว่าบุกบั่นฟันฉงเฉงอ่ะแปลว่าเราต้องใช้ความอดทนต่อการที่เราจะต้องไปอยู่ในต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศไปเลยที่เราแบบเป็นอะไรที่เราไม่เคยไปไม่เคยทำมาก่อนแต่มันจะสำเร็จแล้วก็ดีงามนะครับในตำแหน่งมหาจักรนั่นเองเหนื่อยแต่ได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีแบบคูณก้าวกระโดดเลยนั่นคือคุณของมหาจักรนั่นเองนะครับดังนั้นบอกเลยว่าชาวกุมลัคนากุมใครที่อยากจะ ออกจากงานแล้วอยากจะเริ่มต้นใหม่ที่ดีเพราะมีความรู้สึกอึดอัดความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อในอดีตมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะจบสิ้นไปละคุณกำลังจะมีอนาคตใหม่ที่ดีนะครับเพราะมรณะคือการเปลี่ยนแปลงใครอยากเปลี่ยนงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะครับแล้วก็ดีด้วยเพราะว่ามันเป็นมหาจักรวิ่งเต้นนิดนึงแต่มันจะสำเร็จและก็มีงานให้คุณนะครับได้แบบนี้เป็นต้นเนาะแต่ก็ต้องใช้ความอดทนนิดหน่อยเพื่อให้ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานแล้วต่อไปความรักกันบ้างอิทธิพลความรักของชาวกุมลัคนากุมคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลข1นะครับได้โคจรตกเรือนอริในช่วงประมาณ15ถึง18 สิงหาคม3วันเหมือนเดิมนะครับดาวความรักตกเรือนอริจะมีปัญหาให้ต้องปรับต้องจูนต้องแก้ไขเป็นมหาจักรมันก็ถือว่าโอเคแหละเป็นการบุกบ่าฝ่าฟันกับการแก้ไขปัญหากับความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงตัวหรือมีปัญหาในอดีตกำลังจะคลี่คลายเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยกำลังจะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นตำแหน่งเกษตรบดีในช่วง18 สิงหาคมอดเอา3วันแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับเพราะการเปลี่ยนแปลงมันจะดีขึ้นเพราะความรักความสัมพันธ์จะมั่นคงเป็นเกษตรบดีด้วยนะครับมันก็จะทำให้ชาวกุมลัคนากุมนั้นมีความสำเร็จมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้นนะครับทำให้ความรักนั้นมีโอกาสที่เรากับเขาจะได้คอมมิตเมนต์ต่อกันนะครับหรือความสุขความสมหวังที่เราอาจจะมีปัญหามันแก้ได้มันหลุดพ้นแล้วนะครับพอผ่านเรือนอริมาก็คือเรือนปัตตนินะครับก็คือเรือนเพศตรงข้ามมันก็เลยทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ เจอกับคู่ครองคนรักมากขึ้นนะครับดูแลเอาใจใส่ดีนะครับเหมือนมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความโดดเด่นมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้นแต่มันจะมีความร้อนอกร้อนใจเล็กๆคือชาวกุมลัคนากุมเนี่ยเวลาเราผ่านปัญหามาแล้วจากเรือนอริเนี่ยนะครับแล้วเข้ามาเป็นเกษตรเนี่ยเราจะคิดว่าทุกอย่างมันดีหมดเพราะว่าอะไรครับเพราะคู่ครองคนรักก็รู้สึกเอาใจใส่ดูแลกับเราดีมากขึ้นหลังจากที่มันผ่านอริมาแล้วนะครับแต่ตัวคุณเองต้องอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่า ดาวของคู่ของคุณเนี่ยนะครับมันยังมีโอกาสแนวโน้มที่ดาวปัตตนิเนี่ยเป็นเกษตรบดีมันหมายความว่า คือคู่ของเราเนี่ยนะครับอาจจะเอาแต่ใจนิดนึงเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาว ศูนย์กลางสุริยะจักรวาลนะครับเขาแปลว่าอีโก้ คือจริงๆอ่ะถ้าคุณยอมลงให้เขาเขาก็จะลงให้คุณทุกอย่างมันก็จะสำเร็จมันก็จะ successful มันทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเรานะครับไม่อดทนไม่อะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีปัญหาเล็กๆเข้ามาให้เราต้องรู้สึกร้อนอกร้อนใจนะครับดังนั้นชาวกุมลัคนากุมความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสไปในทิศทางที่ดีถ้าตัวเราเองไม่เร่งไม่รีบนะครับแล้วก็ไม่กดดันเกินไปเพราะเราผ่านปัญหามาแล้วเนี่ยเราก็พยายาม ให้เราประคับประคองไปค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไปนิดหนึ่งนะครับพยายามให้ความสำคัญกับคู่ของคนรักมากๆเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรบดีเนี่ยในเรือนคู่เนี่ยแปลว่าบางทีคู่อาจจะเอาแต่ใจหน่อยนะครับเราก็ต้องแบบพยายาม take care ดูแลเขาแล้วเขาก็จะ ยอมรับเราให้การสนับสนุนเราแล้วก็ ความรักก็จะมั่นคงดีขึ้นนะครับมีความรักความสัมพันธ์ที่โดดเด่นนะครับจนคนอื่นอาจจะดูอิจฉาก็ได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะถ้าเรายอมเขาหน่อยทุกอย่างก็จะดีขึ้นแล้วก็จบลงได้ด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับคำว่ายอมไม่ได้แปลว่ายอมทุกอย่างแต่แปลว่าดูแลเอาใจใส่แล้วก็ take care นะครับแบบนั้นน่ะเนาะมันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กันและกันได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้ความรักนั้นมั่นคงแล้วคุณจะได้ commitment นะครับหรือความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ